สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำร้านอาหารรางวัลมิชลินปี 2019 นะครับ ชื่อว่าห้องอาหารพูนเลิศ หรือเป็นที่รู้จักกันในนามข้าวหน้าไก่ห้าแยกนะครับ อันนี้ก็มีชื่อเรียกว่าข้าวหน้าไก่เหลาะงาทิ้นเป็นภาษากวางตุ้งนะครับ มีเมนูเยอะแยะเลย แต่เมนูไฮไลท์ก็แน่นอนว่าต้องเป็นข้าวหน้าไก่นะครับ แต่ก็ยังมีเมนูอาหารต่างๆ เช่นไม่ว่าจะเป็นเกี๊ยวน้ำโกยซีหมี่ผัดซีอิ๊วกุ้งชุบแป้งทอดไก่ทอด ผัดกะเพราผัดเปรี้ยวหวานนะครับ เดี๋ยวเราจะมา เลือกเมนูมาชิมกันนะครับ วันนี้เรามากันตั้งแต่ช่วงร้านเพิ่งเปิดเลยนะครับ ลูกค้าก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วก็เมนูไฮไลท์เราต้องสั่งแน่นอนครับก็คือข้าวหน้าไก่ห้าแยก แกงจืดมะระ แกงจืดตีนไก่นะครับ แล้วก็ยังมีเกี๊ยวน้ำหมูแดง ซึ่งอร่อยมากเลยนะครับ ทั้ง 3 อย่าง แล้วก็ที่นี่เขาจะมีน้ำที่เป็นแบรนด์ของเขานะครับ คือข้าวหน้าไก่เหลาะงาทิ้นนะครับ ก็คือวันนี้เรามากับครอบครัวนะครับ ก็สั่งกันหลายอย่างกินข้าวหน้าไก่กับเกี๊ยวน้ำเข้ากันได้ดีมากเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายเราสั่งโกยซีหมี่เนื้อมาด้วยนะครับ กินกันหมดเกลี้ยงเลยนะครับ ทุกอย่างอร่อยมากๆนะครับ ไม่ต้องปรุงเลยนะครับ สุดท้ายเนี่ยอยากจะแนะนำไอศครีมด้วยนะครับ ตบท้ายเป็นของหวาน ราคาแค่ 20 บาทเท่านั้นนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ